สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ Big Bike Society พุทธมณฑลสาย 5 นะครับ ปัญหาหลังคาของร้านนี้นะครับ คือมีการรั่วซึม ความร้อนแล้วก็เสียงดังครับ เพราะว่าเป็นเมทัลชีทเวลาฝนตกกระทบก็จะมีเสียงดังหน่อยนะครับ มีปัญหามา 2 ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขหลายครั้งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดแผ่นบิวทิวยิงซิลิโคนนะครับ ก็จะเห็นว่าบิวทิวเนี่ยจะไม่ค่อยทนแดดเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยตัดสินใจคลุมแผ่นติดหลังคาตาฮีโร่นะครับ เป็นแผ่นใหญ่แบบนี้เลย น้ำหยดลงพื้นเนี่ยก็มีการกัดพื้นเป็นรูด้วยนะครับ แล้วก็ติดคลุมหัวน็อตไปได้เลยตรงจุดที่มีปัญหานะครับ ก็ตอนนี้หลังคาที่ไม่ได้ติดแผ่นเนี่ยอยู่ที่ 61 องศานะครับ จะเห็นว่าป้องกันได้ประมาณ 20 องศาเลยนะครับก็การติดตั้งรวดเร็วมากนะครับ วันนี้เราติดตั้งกันทั้งหมด 12 ม้วน ใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าตัวแผ่นของเราเนี่ยมีฉนวนกันความร้อนในตัวทำให้อายุการใช้งานเนี่ยอยู่ที่เฉลี่ย 10 ปีเลยนะครับ จากที่ได้พูดคุยนะครับ ในโชว์รูมเนี่ยจะมีการให้ลูกค้าทดลองรถด้วย ยิ่งอากาศร้อนเนี่ยเวลาสตาร์ทรถนะครับ ภายในห้องโชว์รูมเนี่ยก็จะมีความร้อนสูงขึ้นด้วย ตัวนี้ก็ช่วยแก้ปัญหาได้ด้วยนะครับ เรามาดูอุณหภูมิข้างใต้หลังคาของบริเวณที่ยังไม่ได้ติดแผ่นกันความร้อนตาฮีโร่กันนะครับ นี่นะครับบริเวณในโชว์รูมที่มีการติดแผ่นติดหลังคาตาฮีโร่แล้วนะครับ จะอยู่ที่ 36 องศานะครับ ก็จะเห็นว่าบริเวณใต้หลังคาเนี่ยก็มีการลดอุณหภูมิลงไปพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ให้ช่างลองยิงน้ำดูนะครับ ว่าตรงไหนยังมีการรั่วซึมอยู่หรือเปล่า เงียบลงเยอะเลยครับ แทบไม่ได้ยินเลย
สวัสดีครับผมชื่อเซลโนตนะครับผมเป็นผู้จัดการอยู่สาขาสาย5นะครับร้าน Big Bike Society นะครับก็ติดหลังคาเรียบร้อยแล้วก็เสียงก็เงียบเยอะเลยครับผมแล้วก็อุณหภูมิก็ลดลงไปประมาณเกิน20ได้อะคือมันหายไปเยอะเลยครับโอเคขึ้นเยอะเลยครับผม ไม่มีให้เห็นเลยครับผมว่ามันรั่วตรงไหนครับผมตามพวกนี้เลยครับตามข้อรอยยังอยู่เลยครับผมแต่ตอนนี้เปิดสปริงเกอร์น้ำด้านบนแล้วไม่เห็นเลยครับผมแนะนำเลยครับผมเพราะว่าขนาดเสียงฝนเนี่ยเมื่อกี้ลองฉีดน้ำดูก็แทบไม่ยินเสียงเลยครับเพราะว่าข้างบนมันเป็นหลังคาเหมือนพวกสังกะสีเวลาน้ำลงเนี่ยมันได้ยินอยู่แล้วแต่พอข้างในพอติดไปเนี่ยเสียงหายไปเยอะเลยครับผม
ใช่
เวลาติดเสร็จแล้วมันโอเคขึ้นเยอะ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณ
ครับ